การแก้ราคาอุปกรณ์และอลูมิเนียมทำได้ดังนี้นะครับ ราคาอลูมิเนียมแบบชั่งกิโลแก้ได้ตรงนี้นะครับ อลูมิเนียมสีขาวราคาเท่าไหร่ สีชาราคาเท่าไหร่ สีดำราคาเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ช่องที่ตีกรอบสีน้ำเงินไว้สามารถกรอกตัวเลขได้มากกว่า 1 นะครับ ส่วนช่องที่ตีกรอบสีแดงไว้กรอกได้แค่เลข 1 กับเลข 0 นะครับ กรอกเลข 1 หมายถึงการเปิดใช้งาน กรอกเลข 0 หมายถึงการปิดใช้งานนะครับ ถ้าทุกท่านตีราคาด้วยอลูมิเนียมอบขาวก็กรอก 1 ตรงช่องสีขาวนะครับ ถ้าใช้สีชาก็กรอก 1 ตรงช่องสีชานะครับ ถ้าใช้อลูมิเนียมสีดำก็กรอก 1 ตรงช่องสีดำนะครับ แล้วก็กรอก 1 ได้แค่ช่องเดียวนะครับ ถ้าใช้สีชาก็กรอก 1 แค่ช่องสีชานะครับ แล้วก็ต้องไปปิดการใช้สีขาวและสีดำโดยกรอกเป็นเลข 0 ด้วยนะครับ ส่วนราคาอุปกรณ์ก็แก้ได้ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าทุกท่านจะใช้เป็นมือจับฝังนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ชื่อและแก้ราคาได้เลยนะครับ ส่วนราคาอลูมิเนียมต่อเส้นเลื่อนลงมาแก้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมได้ทำสีแยกไว้แล้วนะครับ ตรงช่องสีขาวก็จะเป็นอลูมิเนียมอบขาวนะครับ ช่องดำก็เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ ช่องสีน้ำตาลก็จะเป็นอลูมิเนียมสีชานะครับ ก็สามารถปรับแก้ตามราคาจริงได้เลยนะครับ เวลาทุกท่านจะตีราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาอลูมิเนียมต่อเส้นหรือแบบชั่งกิโลนะครับ ก็ต้องมากรอก 1 ตรงนี้เพื่อเปิดใช้งานนะครับ ราคากระจกต่อฟุตก็ปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกกระจกไซส์ 84 คูณ 96 ให้ดู 1 แผ่นนะครับ ก็จะเห็นว่าฟุตละ 28 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,568 บาทนะครับ ถ้าผมกรอกเป็นฟุตละ 100 ราคาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มนะครับ ช่องที่ตีกรอบสีแดงแบบนี้ไว้นะครับ กรอกได้แค่เลข 1 กับเลข 0 เพื่อเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานนะครับ ส่วนช่องที่มีกรอบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สามารถกรอกเลขได้ตามจริงเลยนะครับ ตรงช่องต่างๆ ที่มีตัวเลือกให้กรอกก็ให้อ่านคำอธิบายข้างหน้าสักหน่อยนะครับ ช่วงแรกที่ลองใช้ทุกท่านอาจจะงงหน่อยๆนะครับ พอทุกท่านใช้ไปสักพักหรือเริ่มชินแล้ว สูตรก็จะใช้ง่ายขึ้นทันทีนะครับ